ทำไมล่ะ ดูจากสีหน้าของเจ้าแล้ว เหมือนจะไม่ค่อยอยากจะเป็นศิษย์ของข้าเลยนะ แม้ว่าเขาจะไม่คู่ควรเป็นอาจารย์ของข้า แต่ตอนนี้พลังฝีมือของข้ายังไม่เพียงพอที่จะต่อต้าน ตราบใดที่ข้ายังมีชีวิตอยู่ ข้าก็ไม่กลัวว่าจะไม่มีโอกาสแก้แค้น เมื่อข้าฟื้นพลังได้เมื่อไหร่ข้าจะกลับมาเป็นฝ่ายกำหนดชะตาของข้าเอง ศิษย์หงเชียนเย่ขอคารวะท่านอาจารย์ การได้เข้ามาเป็นศิษย์ในสำนักของท่าน ถือเป็นเกียรติสูงสุดในชีวิตของข้า ยังไงซะ ตอนนี้ก็แค่แสดงละครไปก่อนเท่านั้น ทำให้เขาเชื่อไปเอง ว่าข้าจงรักภักดีต่อเขา ถึงเวลาเมื่อไหร่ ข้าจะทวงคืนความอัปยศเช่นนี้อย่างแน่นอน เฮ้ย ศิษย์รักของข้าลุกขึ้นเถอะ จากนี้อาจารย์ของเจ้าจะเรียกเจ้าว่าเสี่ยวหงก็แล้วกันนะ เสี่ยว เสี่ยวหง อย่างนั้นหรือ เข้าใจแล้วท่านอาจารย์ เจ้าหนุ่มคนนี้แซงเกินไปจนน่าเกลียด แต่ก็ช่างเถอะ ยังไงข้าก็ยิ่งเจอศัตรูที่แข็งแกร่ง ข้าก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้น จะหักหลังข้า ยังไงข้าก็ไม่กลัวอยู่แล้ว
ขอแสดงความยินดีกับผู้เล่นที่ทำภารกิจรับสิทธิ์สำเร็จ รางวัลคือโหมดฝึกฝนวิชาขั้นเทพอัตโนมัติ
โอ้โห หมดฝึกฝนอัตโนมัติอย่างนั้นหรือ แบบนี้ก็แค่พักผ่อนก็แข็งแกร่งขึ้นได้แล้วนะสิ สุดยอด
ขอแสดงความยินดีกับผู้เล่นที่ได้รับโลงศพฝังสวรรค์ ภายในมีคาถา หนึ่งร้อยแปด ชั้นที่จะค่อยๆ ถูกปลดล็อกตามระดับพลังของผู้เล่น ปัจจุบันอยู่ในระดับอาวุธวิญญาณชั้นสาม
ในความทรงจำ ศาสตราแห่งพลังวิเศษมักจะมีระดับความก้าวหน้าในการฝึกฝนได้แก่ ระดับเริ่มต้น ระดับผู้เชี่ยวชาญบางส่วน ระดับผู้เชี่ยวชาญสมบูรณ์ ระดับผู้เชี่ยวชาญสมบูรณ์แบบ และระดับหลุดพ้น ในแต่ระดับพลังและผลลัพธ์ที่ปลดปล่อยออกมา สามารถเพิ่มขึ้นได้สูงถึง สิบ เท่า หรือแม้กระทั่ง หนึ่งร้อย เท่า
แจ้งเตือนโลงศพฝังฟ้า แม้แต่ฟ้าก็สามารถฝังได้ ดินก็ฝังได้ ทุกสรรพสิ่งสามารถถูกฝังจนสิ้นซาก สามารถใช้ในการหลอมรวมสิ่งมีชีวิตใดๆ และในช่วงหลังยังสามารถใช้ฝังจักรวาลนับไม่ถ้วนได้ แจ้งเตือน ตรวจพบว่าศิษย์ของท่านมีพรสวรรค์ ระบบนี้จึงมอบบริการอัปเกรดฟรีให้แจ้งเตือน รางวัล วิชาธาตุไฟ คัมภีร์เพลิง สามพัน แจ้งเตือนรางวัล ยาแก่นธาตุไฟ สำหรับฟื้นฟูรากวิญญาณธาตุไฟ และสร้างรากฐานไร้เทียมทาน แจ้งเตือน รางวัลสำหรับภารกิจครั้งนี้สิ้นสุดแล้ว ขอถามว่าท่านเจ้าของระบบพึงพอใจหรือไม่
สมบัติที่ระบบมอบให้นี้ดูเหมือนจะมีพลังรุนแรงถึงขั้นสามารถทำลายสวรรค์ได้เลยทีเดียว ตอนนี้ข้าเริ่มตื่นเต้นแล้วล่ะ เมื่อถึงระดับสูงขึ้นลงศพฝั่งฝาจะทรงพลังขนาดไหนกันเชียว รางวัลแบบนี้แหละที่สมควรเป็นท่าทีของระบบที่มอบให้กับผู้เดินทางข้ามมิติผู้ยิ่งใหญ่จากแผ่นดินจีน <laughs> ดูเจ้านั่นสิ หลังจากรับข้าเป็นศิษย์อัจฉริยะอย่างข้าไป ก็เริ่มหยิ่งผยองเสียจนเกินทน คอยดูเถอะ แล้วจะเจอการแก้แค้นของข้า เสี่ยวหง เจ้าอย่าแสดงอารมณ์ทุกอย่างออกมาอย่างชัดเจนแบบนี้สิ เจ้าคิดว่าข้าไม่คู่ควรเป็นอาจารย์ของเจ้าหรือไง ท่านอาจารย์ท่านเข้าใจผิดแล้ว ไม่มีอะไรแบบนั้นเลย ปกติข้าก็ทำหน้าตาแบบนี้อยู่แล้ว <laughs> แค่ระดับขั้นเล็กๆอย่างขั้นล้อมจิตยังทำมาอวดเก่ง คิดจะสั่งสอนข้าเรื่องชีวิตอีกหรือ ดูท่าคงต้องแสดงฝีมือให้ดูหน่อยแล้ว ไม่งั้นเจ้าคงไม่ยอมศรัทธาในตัวของข้าสินะคัมภีร์เล่มนี้ถือเป็นของขวัญรับศิษย์ของเจ้าก็แล้วกัน ตั้งใจเรียนให้ดีล่ะ ขอบคุณมากๆท่านอาจารย์ ฮิ ให้ข้าดูหน่อยเถอะว่าผู้บรรลุขั้นเทพจากดินแดนกันดารเช่นนี้ จะมีวิชากระจอกกระจอกอะไรมาหลอกข้า คัมภีร์เพลิงสามพันงั้นหรือ เฮ้วิชากระจอกแบบนี้ยังกล้าตั้งชื่อโอ้อวดขนาดนี้อีก คัมภีร์เพลิงสามพัน นี่นี่มันเป็นไปได้ยังไงกัน วิชาเพลิงเลือดที่เคยช่วยข้าบรรลุเต๋าและเป็นเซียนนั้นถือเป็นสุดยอดวิชาไฟของดินแดนส่วนกลาง แต่แต่เมื่อเทียบกับคัมภีร์เพลิงสามพันนี่มันดูเหมือนกับเป็นขยะชัดๆเลย คัมภีร์เพลิงสามพันนี่ทำลายความเข้าใจของข้าเกี่ยวกับวิชาไฟไปหมดสิ้น มันต้องเป็นวิชาระดับเซียนแน่นอนหรืออาจจะเป็นขั้นตำนานระดับคัมภีร์เลยก็ได้ ในโลกแห่งการบำเพ็ญเพียร วิชาทุกแขนงจะถูกแบ่งออกระดับเป็นขั้นธรรมดาขั้นวิญญาณขั้นลึกลับขั้นปฐพีขั้นสวรรค์ขั้นทรงเกียรติขั้นเซียนและขั้นและขั้นศักดิ์สิทธิ์ ด้วยวิชานี้เสริมข้าข้าจะแข็งแกร่งขึ้นเกินกว่าที่ข้าคิดการกลับไปเป็นเซียนแท้ธรรมดาคงไม่เพียงพอสำหรับข้าอีกแล้ว ดูท่าทางเจ้าไม่ค่อยพอใจกับวิชาที่ข้ามอบให้กับเจ้าใช่ไหม ขอบคุณมากสำหรับวิชา ศิษย์ได้รับประโยชน์มากจริงๆฮึ ไม่รู้ว่าเจ้าหมอนั่นโชคดีมาจากไหนถึงได้พบโอกาสเช่นนี้ในดินแดนกันดารเช่นนี้ ในเมื่อเจ้าเข้าใจวิชานี้แล้วถ้าอย่างนั้นข้าจะมอบยาให้กับเจ้าอีกหนึ่งเม็ดซึ่งสามารถช่วยเจ้าเพิ่มพลังได้อีก นั่นนั่นมันยาเม็ดต้นเพลิงไม่ใช่หรือ ที่แท้เจ้าก็รู้จักนี่เอง ทั้งหมดนี่สำหรับข้าอย่างนั้นสินะ ยาเม็ดต้นเพลิงถือเป็นยาเทพที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ฝึกวิชาธาตุไฟ ช่วยเสริมพลังอย่างโดดเด่นจนกระทั่งเทพเซียนยังแย่งชิงกันอย่างดุเดือดเพราะว่ามันล้ำค่ายังไงล่ะ แค่ผู้บำเพ็ญขั้นเล็กๆระดับขั้นหลอมรวมจะไปหาของสองอย่างนี้ได้ยังไงกันแม้แต่ข้าอยู่ในช่วงพีคก็ยังไม่มีปัญญาหามันได้เลย เสี่ยวหง เจ้ามีข้อสงสัยอะไรกับของขวัญที่อาจารย์ของเจ้ามอบให้หรือเปล่า อาจารย์ศิษย์ไม่มีความคิดเช่นนั้นเลยการได้พบและได้รับการเลี้ยงดูจากอาจารย์คือโชคดีที่สุดสามชาติของศิษย์เลยขอรับ เจ้านี่คงไม่รู้หรอกว่าวิชาและยาเม็ดพวกนี้ล้ำค่าขนาดไหน คงได้มาโดยบังเอิญจากซากโบราณสักแห่ง ข้าต้องทำตัวนิ่งๆไว้ก่อนจะดีกว่า จอมมารผู้นี้คิดฟุ้งซ่านอะไรอีกแล้ว สีหน้าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ดูน่าขำจริงๆ <laughs> อืม <coughs> กินยาเม็ดนี้ลงไปเถอะ อาจารย์จะคุ้มครองเจ้าให้เอง ได้ ศิษย์ขอบคุณท่านอาจารย์อย่างมาก ตั้งแต่ขั้นสร้างรากพลังต้น กลางปลายสูงสุดสมบูรณ์ จากนั้นก็ขั้นแก่นทอง จนถึงขั้นต้นของแก่นทารก คนนี้เป็นเซียนแท้ที่กลับมาบำเพ็ญใหม่จริงๆ แค่ครึ่งชั่วยาม ก็ทะลวงสร้างรากพลังไปถึงแก่นทารกได้ ถือว่าเป็นต้นกล้าชั้นดีเลยจริงๆ ยอดเยี่ยมมาก ความก้าวหน้านี้รวดเร็วอย่างเหลือเชื่อ ให้ข้ากลับไปยังดินแดนกลางอีกครั้ง ข้าจะต้องลบล้างความอัปยศในอดีตให้หมดสิ้น <coughs> เมื่อครู่ทำให้อาจารย์ตกใจ ศิษย์เสียมารยาทเอง ไม่เป็นไร ตามอาจารย์กลับสำนักไปเถอะ ข้าจะพาเจ้าไปพบกับอาจารย์ลุงและอาจารย์ป้าของเจ้าเอง ด้านนอกห้องโถงหลักของสำนักเซียนเทียน หัวหน้าเขาเย่เก่งมาก แค่ชี้นิ้วเดียวก็สังหารผู้ฝึกยุทธระดับหยวนอิ่งได้ ยังช่วยสำนักเซียนเทียนให้รอดพ้นจากหายนะครั้งนี้อีกด้วย เฮ้ย น่าเสียดาย ตอนนั้นสายตาไม่ถึงพลาดโอกาสเข้าร่วมเขาเพียวเหมียวไป ไม่อย่างนั้นล่ะก็ข้าตอนนี้คงได้กลายเป็นศิษย์ของเขาเพียวเหมียวไปแล้ว ด้วยความสามารถของหัวหน้าเย่ มาตรฐานการรับศิษย์ต้องสูงมากแน่แน่ไม่รู้เลยว่าใครจะมีคุณสมบัติเข้าตาเขาได้บ้าง ทุกคนดูนั่นเร็ว หัวหน้าเขาเย่กลับมาแล้ว ผู้หญิงที่อยู่ข้างเขานั่นคือใครกัน โอ้โห สวยมาก น่าหงุดหงิดจริงๆ ผู้หญิงคนนั้นมาจากไหนกัน ถึงได้สนิทสนมกับหัวหน้าเย่ขนาดนั้นได้ สำนักบำเพ็ญเซียนนี่ช่างน่าขันจริงๆ คนพวกนี้มีพลังที่ต่ำต้อย จนแม้แต่เป็นคนรับใช้ให้สำนักมารของข้าก็ยังไม่คู่ควรเลย ศิษย์น้องเย่ เจ้ากลับมาแล้วสินะ นี่คือศิษย์ที่ข้าเก็บได้ระหว่างทาง เสี่ยวหงรีบมาคารวะท่านเจ้าสำนักเร็วเข้า อะอะอะไรเนาะ หัวหน้าเย่ไปรับสาวงามคนนี้มาเป็นศิษย์จากที่ไหนกัน ข้าเป็นผู้ชายเว้ย หยวน หยวนอิ่งอย่างนั้นเหรอ เสี่ยวหง อย่าทำตัวเสียมารยาทสิ นี่คือศิษย์พี่ของข้า รีบขอโทษเดี๋ยวนี้ ต้องขออภัยเมื่อครู่ที่เสียมารยาท ข้าเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เย่ อดทนไว้ก่อน รอให้ข้าบรรลุขั้นหัวเสินเมื่อไร ข้าจะล้างแค้นความอัปยศนี้อย่างแน่นอน อืม หนุ่มน้อยคนนี้มีแววจริงๆ ในเมื่อแนะนำตัวเสร็จแล้ว งั้นข้าขอพาเสี่ยวหงกลับไปที่ยอดเขาเปียวเหมียวเพื่อจัดแจงที่พักก่อนนะ ได้เลย น้องชาย ลุยให้เต็มที่ ท่านเย่ไปเก็บศิษย์ระดับยวนอิ่งมาจากที่ไหนกัน น่าเหลือเชื่อจริงๆ เฮ้ย แค่เวลาไม่กี่วัน ศิษย์น้องเย่ก็ทำให้พวกเราประหลาดใจเกินคาดหลายเรื่องแล้ว ยอดเขาเปียวเหมียวแห่งสำนักเซียนเทียน เจ้าเป็นศิษย์เอกคนแรกของข้า เลือกอะไรก็ได้ตามสบาย ไม่ต้องเกรงใจข้า ขขขอบคุณท่านอาจารย์ ที่แบบนี้นี่มันอะไรกัน แม้แต่ที่พักของศิษย์ในสำนักไฟมารยังหรูหรากว่านี้เป็นร้อยเท่า ข้าต้องมาอยู่แบบนี้จริงๆอย่างนั้นหรือ จำไว้ว่าคนอ่อนแอเท่านั้นที่ชอบเรื่องสภาพแวดล้อม ส่วนคนที่แข็งแกร่งมักเรียนรู้ที่จะปรับตัวได้เสมอ สำหรับผู้ฝึกฝน สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นแค่ของภายนอกเท่านั้น มันสกปรกไปหน่อย เจ้าจงเก็บกวาดเองก็แล้วกัน ไม่เป็นไร ข้าจะทน ด้วยความเร็วในการฝึกฝนของข้าในตอนนี้ อีกไม่นาน ข้าต้องกลับมายิ่งใหญ่ได้แน่นอน เย่จินหลิน คอยดูเถอะสำนักอี้หาแห่งชิงโจว หรือสำนักเหินสู่เสียนแห่งชิงโจว วิหารจินจวนแห่งสำนักอี้หา ท่านผู้เฒ่าจินหยาง อาจารย์ เรื่องนี้เป็นความเข้าใจผิดของศิษย์เอง ศิษย์เป็นคนขอให้ท่านเฒ่าหมู่ช่วยนำยาไปให้บิดาของข้า การตายของท่านผู้อาวุโสหมู่ทำให้ศิษย์เป็นกังวลใจ ศิษย์กลัวว่าสำนักของบิดาข้าจะถูกลากเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย เลยอยากจะไปตรวจสอบดูที่หวงโจวสักครั้ง ข้าจะไปตรวจสอบด้วยตัวเองขอรับ เสี่ยวเอ๋อ เจ้ารู้ไหมว่าทำไมข้าถึงรับเจ้าเป็นลูกศิษย์ของข้า เป็นเพราะศิษย์มีร่างกายแห่งเซียนหรือไม่ มีวาสนาที่จะกลายเป็นเซียนหรือเปล่า นี่เป็นเพียงเหตุผลหนึ่งเท่านั้น อีกเหตุผลหนึ่งคือ อาจารย์เคยเห็นความทะเยอทะยานอันยิ่งใหญ่ในตัวของเจ้า คนที่ปรารถนาอยากจะแข็งแกร่งอย่างเจ้า ข้าจะปล่อยเจ้าให้ความผูกพันทางครอบครัว เพียงเล็กน้อยมาขวางทางได้อย่างไรกัน วันการแข่งขันศิษย์สืบทอดก็จะมาถึงแล้ว เจ้าต้องรีบเตรียมตัวให้พร้อม ตราบใดที่เจ้าชนะศิษย์สืบทอดคนอื่น และคว้าอันดับหนึ่งมาได้ สำนักจะมอบทรัพยากรให้กับเจ้ามากขึ้นอย่างแน่นอน นี่คือประโยชน์ที่จับต้องได้จริง เข้าใจแล้วท่านอาจารย์ สำหรับสำนักเฟิงเล่ยอาจารย์จะส่งคนไปตรวจสอบที่แขวนหวงเองเจ้ามีหน้าที่มุ่งมั่นคว้าอันดับหนึ่งให้ได้ก็พอ ศิษย์เข้าใจแล้วข้าจะไม่ทำให้อาจารย์ผิดหวังอย่างแน่นอน วันรุ่งขึ้นยอดเขาเปียวเมียวแห่งสำนักเซียนเทียน เสี่ยวหงพร้อมแล้วหรือยังอาจารย์รอไม่ไหวแล้วนะ ได้เลยอาจารย์ศิษย์จะนำไปให้เดี๋ยวนี้เลยละ รู้แต่กินข้านี่เข้าใจไม่ไหวจริงๆทั้งที่เป็นผู้บำเพ็ญถึงขั้นหัวเสินแท้ๆแต่กลับหลงไหลในความอวดอยากอาหารแบบนี้ เมื่อวานสอนข้า ไม่ให้บ่นเรื่องสภาพแวดล้อมอยู่เลยแต่วันนี้ตัวเองกลับเอาแต่นั่งสบายใจซะงั้น ชี้แจงอีกหนึ่งนะครับคุณผู้ชม ระดับวาเสินหมายถึงระดับขั้นเปลี่ยนแปลงจิตวิญญาณหรือระดับเปลี่ยนแปลงจิต เนื้อนี่ อาหารพวกนี้น่าทึ่งจริงๆ ว้าว อร่อยสุดๆไปเลย เครื่องปรุงรับสำหรับมาล่าเสียบไม้ที่ธงเจอให้มานี่มันสุดยอดจริงๆนี่เจ้าเสี่ยวหงเอาสักไม้หนึ่งไปกินสิไม่ต้องเกรงใจข้า อาจารย์ที่เคารพศิษย์ได้ปฏิบัติจนสามารถอดอาหารได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วตอนนี้ไม่มีความสนใจในอาหารบนโลกใบนี้อีกต่อไปแล้วละ ไม่ให้เกียรติอาจารย์เลยใช่ไหมถ้าการบำเพ็ญเซียนเป็นแบบนี้มันจะมีประโยชน์อะไร ขอโทษครับท่านอาจารย์ในเมื่ออาจารย์แนะนำขนาดนี้ศิษย์คนนี้ก็จะกินสักชิ้นก็แล้วกันครับ เจ้าเย่จินหลินนี่ช่างเป็นตัวประหลาดในโลกผู้ฝึกเซียนจริงๆเนื้อเสียบไม้นี่มีอะไรให้อร่อยนัก หืม รสชาตินี้ ออร่อยมากความสุขแบบนี้ข้าไม่ได้รู้สึกตั้งแต่สมัยยังเด็กแล้ว เหตุใดเจ้าถึงยังร้องไห้อยู่อีกล่ะ ตอนเด็กมักหิวจนท้องร้อง ฝันอยากกินเนื้อสักคำ ความสุขครั้งแรกที่ได้กินเนื้อนั้น บรรยายไม่ถูกจริงๆเลย ตั้งแต่ที่ข้าเริ่มเดินเส้นทางสู่เซียน ก็มัวแต่สู้และพยายามไต่เต้าสู่จุดสูงสุด จนลืมความรู้สึกธรรมดาของการมีชีวิตอยู่ไปแล้วจริงๆ อย่างที่เขาว่า ถ้าการบำเพ็ญเซียนต้องละทิ้งแม้แต่ความสุขง่ายๆ อย่างการกิน แบบนี้การบำเพ็ญเพียรจะมีความหมายอะไร เอ่อหอทะลวงพลังได้อีกแล้วงั้นหรือ จากขั้นต้นของหยวนอิ่งสู่ขั้นกลาง ขั้นปลาย จุดสูงสุดแล้วก็สำเร็จสมบูรณ์ แค่คิดก็เข้าสู่ขั้นวาเสิน บ้าเอ้ย หมอนี่กินแค่เนื้อเสียบไม้ ยังทะลวงพลังได้ พรสวรรค์แบบนี้มันเวอร์เกินไปหรือเปล่า เนี่ย เสี่ยวหง ยินดีด้วยที่เจ้าทะลวงเข้าสู่ขั้นหัวเสิน อาจารย์ดีใจแทนเจ้าจริงๆ พลังบำเพ็ญของเจ้าใกล้จะตามทันอาจารย์ได้แล้วนะ ไม่นึกเลยว่าการทะลวงถึงขั้นหัวเสินจะเร็วขนาดนี้ ในเมื่อมันเป็นแบบนี้ ความสัมพันธ์อาจารย์ศิษย์ที่ไร้ประโยชน์นี่ ก็ควรจบลงเสียที